สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวก็พามาอยู่ที่ห้างหรูใจกลางเมืองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ข้าวจะมาแนะนำ Samsung Smartphone ที่ทำให้คุณลูกค้าใช้แล้วรู้สึกหรูหรา Luxury และขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่สุด จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยก็คือ Z Fold2 รุ่นนี้นั่นเองค่ะ ความสามารถพิเศษของ Z Fold2 รุ่นนี้นะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถกางจอนะคะ มาใช้งานได้เต็มๆจอแบบนี้เลยค่ะ ความกว้างของจอก็อยู่ที่ 7.6 นิ้ว ให้ความรู้สึกเหมือนพกโทรศัพท์และแท็บเล็ตในเครื่องเดียวค่ะ ส่วนหน้าจอตอนพับนะคะ ก็มาด้วย Gorilla Glass 7 ค่ะ ที่เขาบอกว่าสามารถกันรอยขีดข่วนได้มากกว่าเดิมถึง 2 เท่า สามารถตกจากที่สูง 2 เมตรได้โดยไม่แตกค่ะ ในส่วนของเรื่องการดูวิดีโอนะคะ ก็ต้องบอกว่า Z Fold ตัวนี้เนี่ยสามารถดูได้ทั้งแบบพับจอแล้วก็กางจอได้โดยไม่มีสะดุดเลยแหละค่ะ และด้วยความที่เขามีจอที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทำให้เขาสามารถเปิดแอปพร้อมกันได้มากถึง 3 แอปเลยแหละค่ะ และวิธีการเปิดแอปพร้อมกัน 3 แอปก็คือ การที่เราเนี่ยจะต้องเลือกแอปมาทั้งหมด 3 แอปก่อนแบบนี้นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปกดที่ขีด 3 ขีดด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เราเลือกแอปใดแอปหนึ่งนะคะแล้วกดที่โลโก้แอปได้เลยค่ะ
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까?
กดเลือกเปิดมุมมอง pop-up ค่ะ
Baby, 네 눈을 보면 알 수
แล้วก็กลับไปกดที่ขีด 3 ขีดเช่นเดิมนะคะ เสร็จแล้วเลือกแอปใดแอปหนึ่งนะคะ
있을까? 너도 내 맘과 같았으면 좋겠어.
แล้วเลือกที่เปิดมุมมองแยกหน้าจอค่ะ แล้วก็เลือกอีกแอปหนึ่งได้เลยค่ะ
네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어.
พอเราเลือกเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ
Barefoot, barefoot,
เราสามารถ เลือกได้นะคะ
take off your shoes and step in the bed.
ว่าจะให้เป็นแบบ แนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ โดยการกดจุด
Barefoot,
3 จุดตรงกลางค่ะเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถดูได้ถึง 3 แอปในหน้าจอเดียวกันค่ะ
barefoot, 우린 같은 온도에 있어. 푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까?
มาในส่วนของการดูวิดีโอกันบ้างนะคะ ด้วยความสามารถพิเศษของหน้าจอพับได้รุ่นนี้
바다 가고 싶을 때,
ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับจอกี่องศาก็ได้ตามที่ใจเราต้องการค่ะ
내가 보고 싶을 때, 또 네가 많이 아플 때
และถ้าเราต้องการดูจอ ที่ใหญ่มากขึ้นเราก็แค่กางจอออกแบบนี้ค่ะ
이 노래를 들어줘.
และหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate มากถึง
절대 추운 날은 없을 거야.
120 เฮิรตซ์ ค่ะ
'Cause I'll be with you all.
ซึ่งก็จะทำให้การเบลอของการเคลื่อนไหวเนี่ยน้อยลง
오늘도
และคุณภาพของภาพก็จะคมชัดมากขึ้นค่ะ
조금만 꿨으면 좋겠어, baby.
ในเเรื่องของแบตก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเขามาด้วยแบตเตอรี่ 4,800 แอมป์ค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุด 2 วันเลยนะคะ หลังจากการชาร์จเพียง 1 ครั้งค่ะ และสำหรับวันนี้ข้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
깊을까?